ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Infinix Note 10 Pro ครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเจ้า Note 10 Pro เครื่องนี้มาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เขาไม่ใช่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ผมก็อยากจะเอามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้เพื่อนๆดูนะครับ เรามาดูกันว่าสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ Infinix เนี่ย ถ้าเราใช้งานไปหนักๆสักพักหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามาเล่นเกมดูเนี่ย ความลื่นไหลความ smooth เนี่ยของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อยากจะเอามาลองเล่นลอง test ให้เพื่อนๆดูเนาะก็ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed ครับผม นี่คือสมาร์ทโฟนที่ใช้งานมาอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ ในช่วงที่แบบตั้งแต่เปิดตัวมาเนาะผมซื้อตั้งแต่เปิดตัวนะครับ ก็ใช้งานมาเรื่อยๆเลย นี่ครับผม ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ ใช้งานจริงๆนะ ตัวกล้องแตกไปแล้วครับ โอเคมา เรามาลุยกันครับ ROV ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ในซีรีส์โน้ตของทาง Infinix เนี่ยที่ได้สเปคมาดีมากๆครับ ตัวนี้นะครับ คนที่ชอบหน้าจอใหญ่น่าจะถูกอกถูกใจเนาะก็ได้หน้าจอขนาด 6.95 นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD Plus จอเนี่ยเป็นจอ 90 Hz นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับสเปคของเขาเนาะ CPU ครับ เป็นตัวแรง MediaTek Helio G90T ครับ แน่นอนซีรีส์ G ของทาง MediaTek ก็เน้นในเรื่องตัวกราฟิกอยู่แล้ว แล้วก็เป็นรหัส 9 ด้วยครับ ก็เป็นโอ้โหตัวสุดของเขาอยู่แล้วนะครับ CPU เป็นตัวแรงครับ เข้าเกมมาแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน ทั่วไปนะครับ ปรับได้ทุกอย่างเท่าที่เพื่อนๆอยากจะปรับเลยนะครับ ส่วนสนามรบก็ตัว FPS เนี่ยเปิด 60 FPS ได้นะครับ ก็ปรับสุดได้ทุกอย่างเท่าที่เพื่อนๆอยากจะปรับเลยเนาะสำหรับตัวการตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับ ตัว MediaTek Helio G90T นะครับ มาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้าง เตรียมพร้อมครับ ตอนนั้นราคาเปิดตัวถ้าผมจำไม่ผิดนะ 5,999 บาทนะครับ แต่ว่าตัวสเปคของเขาเนี่ยบอกได้เลยครับว่าดีมากๆ ได้แรม 8 เนาะ ROM 128 ครับ แบต 5,000 ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ได้จอใหญ่ครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สเปคดีมากๆของทางไอ Infinix เลยนะครับ โอเค เลือกตัวละครทันเขาครับผม โอ้โห หมุนติ้วๆเลยครับ วิดีโอ skin ซิเป็นยังไงบ้าง ดูความ smooth ครับ น่าจะเกือบปีแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเกือบปีแล้วสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ นี่สำหรับเครื่องมือหนึ่งยังมีวางจำหน่ายไหม ต้องบอกว่าแค่เปิดตัวมาได้ประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ยก็หายากแล้วนะครับ เพราะว่ามีหลาย ๆ คนเนี่ยถามมาเยอะมากเลยว่าโอ้โหพี่หาเครื่องซื้อไม่ค่อยได้เลย ก็หายากมากๆครับ ณ ปัจจุบันถ้าเครื่องมือ 2 ถามว่ามีไหมก็คงต้องเดินดูแหละครับเนาะผมไม่แน่ใจจริงๆนะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจุดประสงค์หลักของผมเลย ผมก็อยากจะเอาแบบว่าสมาร์ทโฟนของแบรนด์ Infinix เนี่ยถ้าเราใช้งานไปหนักๆแล้วเนี่ยมาลองเล่นเกมให้เพื่อนๆดูว่าความลื่นไหลความ smooth ของเขาจะเป็นยังไงนะครับจากการใช้งานจริงเนาะว่ามันยังจะลื่นยังจะ smooth ไหมนะครับอยากจะให้เพื่อนๆดูตรงจุดนี้เนาะ ก็ feeling ในการ touch ครับ ตัวจอ 90 เฮิรตซ์ลื่นไหล smooth มาก ตัวนี้เนี่ยผมชอบตรงที่หน้าจอใหญ่นะ 6.95 นิ้วครับ หน้าจอเกือบจะ 7 นิ้วครับ เหมาะกับคนที่จะเอามาลองแบบว่าเล่นเกมอ่ะ อันนี้เล่นเกมเนี่ยเหมาะอยู่แล้วครับ แล้วก็เอามาไว้แบบดูซีรีส์ดูคอนเทนต์ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยได้ลำโพงคู่ด้วยนะครับ เสียงเนี่ยกระหึ่มมากๆเลยนะครับ จอใสครับ รายละเอียดเนี่ยก็ชัดเจนดีเนาะ ความละเอียดได้มาเป็น Full HD Plus นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีโรคประจำตัวของเขาเลยก็คือตัวจอเนี่ยเราต้องปรับแสงขึ้นมาแบบค่อนข้างที่จะสุดนิดนึงครับ มันถึงจะแบบพอดีใช้งาน ถ้าเราปรับประมาณว่าแสงอยู่กลางหลอดอย่างเงี้ยมันจะ drop มากครับดังนั้นการ test ครั้งนี้ผมก็เลยแบบปรับสุดนะสำหรับตัวแสงของเขานะครับ โอเคมาลุยครับผม frame rate นะครับอยู่ที่ 61 ครับ แรม6เอ้ยแรม8 กิกครับผม ราคาไม่ถึง 6,000 บาทนะครับ อันนี้คือสมาร์ทโฟนสเปคตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ถ้าถามว่าถ้าเขาเอามา re ใหม่แล้วขายสเปคนี้ในราคา 5,999 บาทในปี 2022 เนี่ยหน้ากลางปีเลยเนี่ยจะขายดีไหมผมบอกได้เลยนะครับว่าขายดีแน่นอนครับ เพราะว่าสเปคโอ้โหดูดีมากๆเลยครับ
Victory is for the bold. Rally to me.
ตัว frame rate นะ อารมณ์ของเขาผมว่าน่าจะอยู่ที่ 61 แล้วก็ 60 เนาะน่าจะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว frame rate ของเขา แล้วตัวนี้หน้าจอของเขานะครับ เป็นกล้องหน้าเจาะรูเนาะก็ตำแหน่งตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ การใช้งานอื่นๆ แบตเตอรี่ 5,000 แอมป์ครับ ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างอึดมากๆเลย และที่สำคัญจอใหญ่เขามาพร้อมกับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ด้วยนะครับ ก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนที่สเปคครบครับผม ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาได้เกือบปีแล้ว สเปคก็ยังดีใช้ได้เลยครับ นี่คือการเล่นแบบปรับสุดนะครับ เป็นไงบ้าง ผมว่าได้นะ ได้ทุกอย่างเลย touch ติดมือดี ความร้อนถึงแม้ว่าจะปรับแสงหน้าจอมาเกือบสุดก็ยังคุมได้ดี ความลื่นไหล ความ smooth ก็จัดเต็มครับ frame rate นิ่งๆ feeling ในการ touch ดีๆ เนียนๆนะครับ นี่ ตายไปซะ ประมาณนี้นะครับ ในช่วงฟาร์มของเราเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั๊มเวลเยอะๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตัดกลับมาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ผมเล่นมาได้ประมาณ 9 นาทีแล้วนะครับ feeling ในการเล่นโดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับ ความร้อนคุมได้ดีครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พบเจอเลยก็คือในเรื่องการจับสัญญาณเนาะบางทีตัวนี้เนี่ยมีแบบว่าสีส้มบ้างนะครับ บางทีมีสะดุดบ้างนะครับ ในเรื่องของการจับสัญญาณนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่สัญญาณเน็ตผมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วตัว frame rate เนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบดู frame rate นะ นิ่งๆเลยครับ ก็คือ 60 61 แบบนิ่งๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยมาแล้วส้มมาแล้วครับนะแล้วก็เด้งมาโอ้ถอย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 มาเยอะเกินมาเยอะเกิน ถอยดีกว่า โอ้ยมันจะเอาผมหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหถอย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 
Victory is for the bold.
ความร้อนคุมได้ดี feeling ในการเล่น ถือว่าประทับใจมากๆครับ จากที่ได้ลองเล่นตรงนี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่า feeling ในการเล่นเนี่ยโอ้โหประทับใจมากๆครับทำออกมาได้ดีมากๆ ความลื่นไหลความ smooth เนี่ยมีมาแบบจัดเต็มเหมือนเดิมเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานมาหนักๆเกือบปีแล้วนะครับ ความลื่นไหลความ smooth ก็ยังคงมีมาเหมือนแบบ ถามว่ามันเหมือนตอนที่เราซื้อเครื่องมาตอนที่ผมตอน test ตอนเปิดตัวไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เหมือนนะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบกับการใช้งานที่ใช้งานมาเนาะก็ผมว่าเฮ้ยโอเคนะ ถ้าอยากจะให้ลื่นกว่านี้นะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆแล้วกันที่ใช้งานสมาร์ทโฟนมาหนักๆนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลอง reset เครื่องล้างเครื่องใหม่ครับ ตั้งค่าโรงงานแล้วก็ พวกข้อมูลเนี่ยก็สำรองไว้ก่อนแล้วกันเนาะมันก็จะทำให้เครื่องเราเนี่ยลื่น แล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้เป็น trick แนะนำเล็กๆน้อยๆแล้วกัน โอ้โห โอ้โห มาสิ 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 ได้ไปตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตัว frame rate เนี่ยค่อนข้างนิ่งเลยครับเนี่ยเห็นร่วงลงมา 59 เมื่อกี้ครับ แล้วก็ 60 61 อยู่อย่างนี้เลยครับ ถือว่านิ่งมากๆครับ ก็โอเคครับ การ test เกม ROV ของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับ feeling ในการเล่นเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Infinix Note 10 Pro นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ใช้งานจริงนะครับ ใช้งานอย่างหนักหน่วงเลย เอามาลองเล่นเกมให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ยังคงเล่นได้ดีแล้วก็ smooth ครับ frame rate นิ่งๆครับ 59 60 61 feeling ในการ touch ดี ความร้อนคุมได้ดี และถึงแม้ว่าผมจะปรับแสงหน้าจอมาจนสุดเลยนะครับ ความร้อนผมถือว่าคุมได้ดี แต่ว่าตัวนี้นะครับสิ่งที่เห็นเนาะก็คือในเรื่องการจับสัญญาณเนาะผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่สัญญาณเครือข่ายผมหรือเปล่านะ ก็จะมีสีส้มบ้างสีเขียวบ้างนะครับผมก็โดยรวมประมาณนี้ครับ นี่คืออยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเฮ้ย Infinix เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่แบบน้องใหม่มาแรงเนาะอยากให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเราใช้งานมาต่อเนื่องหนักๆเนี่ยเวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง สมมติว่าเราซื้อเครื่องมาใหม่มันก็แรงอยู่แล้วแหละซื้อเครื่องมาใหม่เนี่ยเล่นมันก็เล่นออกมาได้ดี แต่ถ้าใช้ไปสักพักใหญ่ๆแล้วมันมีไฟล์ขยะมีอะไรเยอะอย่างเงี้ยแล้วเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันยังลื่นไหล smooth ไหมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ frame rate นิ่งมากเล่นได้ดีมากๆครับโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ